เปิดกล่องโปเกมอนครบรอบ ยี่สิบห้า ปีตามหาเจ้าลิซาร์ด้อนคนดีคนเดิม ไปลุ้นกัน
โตแล้วจะเล่นการ์ดก็ได้ เย้
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่โตแล้วจะเล่นการ์ดก็ได้นะครับ อี พี นี้ก็ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วแล้วกันนะครับที่เราเกลือจากเจ้านอนนอนอีวุยทั้งหลายกับกล่อง Prismatic Evolution นะครับ อี พี นี้ผมก็จะมาเปิดกันต่อเนื่องกับเจ้ากล่องนี้เป็นกล่องครบรอบ ยี่สิบห้า ปีโปเกมอนนะครับ แน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะทราบแล้วว่าช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เนี้ยเขาจะประกาศให้เป็นวันครบรอบ สามสิบ ปีโปเกมอนนะ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้ากล่อง ยี่สิบห้า ปีหรือการ์ดครบรอบ ยี่สิบห้า ปีทั้งหลายเนี่ย ราคาตอนนี้มันกำลังพุ่งพุ่งพุ่งเลย จากหลักร้อยไปหลักพันหลักพันไปหลักหมื่น แน่นอนว่าถ้าใครดูคลิปสั้นมาก่อนอันเนี้ยก็จะรู้ว่าผมเนี่ยบอกไว้ก่อนแล้วว่าผมมาชอบ ชอบอะไรที่มันคลาสสิก ชอบอะไรที่มันแบบครบรอบงานครบรอบงานที่เป็น promo เป็นอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยพยายามตามหางานครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแบบเอาเฉพาะแบบลิซาร์ด้อนอะไรก็ได้เงี้ยที่ที่ผมชอบ เพราะฉะนั้นวันนี้หวังว่ามันจะยังอยู่ในกล่องนี้ด้วยนะครับ อ่ะ มาลุยกันดีกว่าทุกคน กล่องนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ซองเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ เพราะผมก็ไม่เคยเปิดอย่างที่ เอ่อคลิปที่แล้วผมบอกไปนะผมอะส่วนมากผมจะเปิดแต่ภาษาไทย แบบเวลาเปิดกล่องลุ้นกล่องอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยเปิดภาษาอังกฤษเท่าไหร่มาหลังๆนี่แหละ คือเริ่มมาจากภาษาอังกฤษและเริ่มมาจากภาษาญี่ปุ่นแล้วเพราะมองว่ามัน มันก็คลาสสิกดีอะนะภาษาเพราะภาษาญี่ปุ่นเขาก็เป็น เขาเรียกอะไรประเทศของผู้ผลิตการ์ดต้นกำเนิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่าโอ้กล่องเขามีไอ้นี่ด้วยนะทุกคนนะ กล่องเขามีเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น promo เหรอ เป็นการ์ด promo ประจำกล่องมาด้วย นี่ เป็นนิมเฟียเป็น Dark นิมเฟียใช่ไหม เออ เฮ้ยเดี๋ยวออกไงอ่ะ อ้ามันจะ โอ้ยมันจะไม่ทำ damage กับการ์ดใช่ไหมเนี่ย ทำไมมันใส่มาอย่างเงี้ย โอเค อ่ะ เดี๋ยวต้องไปหาราคานะว่าการ์ด แค่การ์ด promo นี่ก็เท่าไหร่ ผมว่าหลักร้อยต้องมีเบื้องต้น นี่นะก็สวยอยู่นะ เป็นนิมเฟียเป็น Dark นิมเฟียนะครับแล้วก็มี ยี่สิบห้าปีตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เป็นตำหนิหรืออะไรอ่ะทำไมตรงกลางมัน เป็นขีดๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขออนุญาตก่อนนะทุกคนนะ เฮ้ยเป็นตำหนิอ่ะโอ้ยทุกคนดูดิแล้วการ์ดมันงอด้วยอ่ะ นี่นะอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดู ดูดิเห็นปะ เนี่ยเนี่ยมันเป็นขีดตรงเนี้ย แล้วการ์ดมันงองอด้วยอ่ะ แต่มันไม่น่าเกิดจากที่ผมเปิดเมื่อกี้นะ โอ้โห เอาเอาโอเค น่าจะดวงไม่ดีนะ เออเปิดคลิปก็ดวงไม่ดีเลยนะครับ หวังว่าข้างใน จะ จะใจดีกับเราสักหน่อยแล้วกันนะ ไปครับลุย มาดูกันว่ามีทั้งหมดกี่ซอง หนึ่ง สอง สาม อ๋อ มี มีกล่อง เออมี มีซองอื่นด้วย คือเฉพาะลุ้น ยี่สิบห้า ปีเนี่ย มีสี่ซอง แล้วก็มี Battle Style กับ Voltage ด้วย นะครับ ขอสองซองนี้ก่อนได้ไหม ผมไม่รู้ด้วยว่ามันลุ้นอะไรสองสองซองนี้ เพราะผมไม่เชี่ยวชาญ ภาษาอังกฤษเท่าไหร่ ลุย ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ว่าว่าการ์ดเซตนี้มันลุ้นอะไร โอ้ย มันใบเดียวเหมือน ทั่วไปไหม โอเค ไป ลุย อุ้ย หมูไฟ น่ารัก แล้วเป็นไรอ่ะ ไอ้เจ้าแมลง อันนี้หมา ไม่มีอะไร จะแถมทั้งทียังแถมแต่เกลือมาอีกนะ อ่ะ โอเค ลุยต่อ ซองที่สองนะครับ ข้างหน้าให้ อืม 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 ธรรมะ ธรรมะ อีบุย วิ วิ เออ ลิซาดอนว่ะ เฮ้ย ลิซาดอนฮะ ใบนี้สวย มันเป็น ฟอยล์ อ่า ที่เป็นรูปไฟด้วยอ่ะ ทุกคน เห็นไหม มันก็ไม่มีอะไรละ เออ มีแค่นั้นจริงๆ สุดยอด เฮ้ย แต่ถือเป็นสัญญาณที่ดี ซองที่มันไม่ใช่ ยี่สิบห้า ปี เขาออกด้อนมาให้ อาจจะเป็นสัญญาณบอกว่ากล่องนี้ดูดีๆ อาจจะมีลิซาดอนหรือเปล่านะ <laughs> เอามาครับ สองซองนี้แค่น้ำจิ้ม มาที่ซองไคลแม็กของเรา สี่ซอง สี่ซอง ไป ลิซาดอนเท่านั้นที่เราต้องการ เพราะถ้าไม่ออกลิซาดอน ผมว่าก็ไม่น่าคุ้มนะ ใบอื่นก็ไม่น่าคุ้มแล้วอะสำหรับกล่องนี้ แต่ว่าซื้อมาเพราะความชอบล้วนๆ ดูตั้งแต่ใบแรกเลยแหละ เซครอม นกไฟ เฮ้ยใบสุดท้ายหนาๆอุ้ย อะไรอะไรมีแหลมๆมาตรงนี้คืออะไรปิกาจูเหรอ โอ้ปิกาจูป่า น้องก็สวยอยู่นะ ไม่น่าจะแพงมากใบนี้ ซองแรกอุ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับเรียกพวกมาหน่อยเรียกพวกมาหน่อยภาษาญี่ปุ่น ซองแรกผ่านไป สองสองสองสามค่อยค่อยผ่านไป ลงผิดคิดภาคภูมิใจ ก่อนเดินมาถึงวันนี้ เมื่อกี้เข้าที่สังเกตดูมันน่าจะออกใบฮิตน่าจะออกใบรองสุดท้ายนะ มันมีทั้งหมดเอ่อกี่ใบนะสี่ใบ อ่ะ เลชีแรม เนี่ยแหละใบต่อไปนี้แหละ เฮ้ยทำไมมันเหลืองแบบ เหลืองคนละเหลืองเห็นไหมทุกคน สังเกตไหม เฮ้ยมีฟอยล์อุ้ยสีอะไรอ่ะ สีเขียว บานะหรือเปล่า ใช่บานะครับ อือหือ เป็นสีที่โปรดปราน ฟูชิกิบานะแตก แต่ก็คือราคาไม่เท่าไหร่แต่ก็ มันก็จะน่าภูมิใจนิดนึงตรงที่ว่าเราเปิดได้นะทุกคนมันก็จะเป็นเซตสามเกลอที่เขาเก็บกันอยู่แล้วนะครับสำหรับ ไอ้เจ้าการ์ดชุดนี้นะ ใส่ซองให้ไวใส่ซองให้ไวเอามาแล้วบานะมาแล้วหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นเรียกเพื่อนลิซาดอนมาด้วยนะลูก โอเค เหลืออีกสองซองครับ ถือว่าเปิดหัวได้ดีเปิดหัวได้ดีนะครับ ไปลุยกัน คืออย่างบานะเมื่อกี้มันก็เป็นหนึ่งในในเซตที่เขาสะสมกันนะเพราะว่า โปเกมอนเนี่ยอย่างที่บอกทุกคนรุ่นแรกๆ gen แรกก็ต้องเป็นฟูจิกิบานะลิซาดอนคาแม็กอะไรอย่างนี้ นะเขาก็จะเก็บให้ครบผมอ่ะมีปิกาจูที่เป็นจูเค้กแล้วสำหรับการครบรอบ วันนี้ได้บานะมาอีกก็ขาดแค่คาแม็กกับ ลิซาดอนนะครับ ก็หวังว่ามันจะออกนะกราดอน สวยเหมือนกันนะ ไคโอกา ดูขอบก่อน เหมือนจะไม่ใช่ว่ะ อืมไม่ใช่แล้วเป็นไรอ่ะ โอ้เป็นในตัวนี้แกตาย โอ้ เฮ้ยเหมือนขอบดูดิดูทุกคนการ์ดภาษาอังกฤษ ผมก็เหมือนได้ยินเขาบอกนะว่ามันมันไม่ค่อย ไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมทุกคนจะเห็นว่ามันขอบมันแบบ เหมือนตัดขอบมาไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะ ซึ่งก็เรื่องจริงด้วย กล่องสุดท้ายลิซาดอน เฮ้ย ใบหลังสุดท้ายอะไรเนี่ย แต่ใบสีดำเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาละ อืม โฮโอ โปเกมอนไฟ เรียกไฟมาอีกสิ โอ้ มันสีเดียวกันอ่ะ ผม ผมรู้แล้วว่ามันจะต้องเป็นสีคนละสี เฮ้ย ทำไมมัน อื้อหือ ขึ้นเลยว่ะ ได้แต่ อืม แล้วนี่เป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้า เอาไม่ใช่ <laughs> ก็ลุ้น เอา มันติดกัน โอ้ ซาเชียน โอ้โห จบเลย ไอ้เรา <laughs> ก็ไปลุ้นขอบดำก็อะไรวะ เออ มันติดกัน มันติดกัน ซาเชียนนั่นเองนะครับ สรุปบล็อกนี้มีแค่ฟูจิกิบานะที่พอจะไปวัดไปวาได้แล้วก็ออกมาให้เห็นนะครับ ลิซาร์ด้อนคนดีคนเดิมไม่ออกมาอีกแล้ว สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน ขอบพระคุณด้วยที่ติดตามฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า น่าจะเป็นเจ้าบล็อกนี้นะ Searching Spark นะ ฝากติดตามด้วย สวัสดีครับ